อันนี้คือคลิปไม่ไม่ลงนะอัดไว้งั้นแหละแบบ moment เพื่อนเงี้ย
และคลิปนี้ผมจะหลอกใจร้าวเป็นร้านข้าวที่มี PR สุดสวยเต็มร้าน
แต่ว่าต้องระวังเรื่องไปแล้วแบบแฉะอะไรเงี้ย
มึงนิวบอกว่าให้กลับแล้วเดี๋ยวมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
คุณกำลังเล่นกับไฟนะครับคุณผู้ชมครับแล้วคนที่โดนสาดคือผมนะไฟเนี่ย
โอ้โหบางทีลืมใส่เกงในมาเลยนะ
กลับบ้านดิ
ไม่ตอนเนี้ยมึงต้องห้ามออกจากรถ เฮ้ยมึงอย่าไปมองดิเรียกเข้ามาหมดเลยมีเท่าไหร่เข้ามาหมดเลย
จริงเหรอ ดาวอันนี้ก็มีดาว
ขออนุญาตครับ มาบอแดงแซงมาได้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ไม่มี โอเค พาใจร้าวไปเปิดโลกครั้งแรก
จะบ้า ถ่ายไว้เฉย
เอาแล้วมาถึงก็สงสัยกันเลยว่าแบบถ่ายคลิปกันทำไม
วันนี้จะมาอัดคลิปอะไรครับ
รู้เลย
วันนี้มาอัดคลิปอะไร
คลิป กูไม่ส่งคลิปให้ด้วย
ก็คือวันนี้ผมและเพื่อนๆนะครับเรานัดมาถ่ายคลิปเกมกันแต่ทุกคนดันไม่ได้กินข้าวมาก่อนครับแล้วมันหิวอะทุกคนและผมเนี่ยก็อยากแกล้งใจร้าวมาพอดีไหนๆก็จะถ่ายคลิปกันแล้วแต่มันเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะว่าเราจะพาไปที่ไหน
ไปไปกินข้าวก่อนแล้วที่หลังครับถ้าเราจะนัดกันตอนนี้กี่โมงตอนนี้สี่ทุ่มถ้าที่หลังจะนัดกันอ่ะควรกินข้าวกันมาก่อนนะถ้าจะทำงานอ่ะ รู้ตัว
เซเว่นก็ได้ไม่เป็นไรเลย
ฮะ
กินเซเว่นดิผมอยู่เซเว่นอ่ะ
เซเว่นเลย
มีไก่ฉีกเซเว่นอร่อยจัดเลย
อัดไว้เฉยลองลอง iPhone สิบเจ็ด Pro Max สิบเจ็ด Pro Max กับ
ซื้อมานานแล้วเนี่ยเพิ่งลอง
สองเทราไบต์ลองถ้าวันนี้ไม่ได้คลิปเราจะยุบคิวเราเลิกตีบ้านถือว่าเราแบบเสเพกันเกินไปแล้ว
ผมยังไม่เคยตีสักครั้งเลยคิวไม่
เฮ้ยอะไรนะไม่สมาชิกทุกคนต้องไปตีหินกิวก่อน
ว่าแปลกๆละว่าไม่ว่าไม่ใช่ เจ็ดเค ละไม่ใช่เล่น เจ็ดเค ละไอ้เหี้ย
ไป
ไปเร็วไปเลย
พอมีกล้องกูแล้วแปลกๆคือเขาเตรียมมาแล้วอ่ะ
เออเขาเตรียมมาแล้ว
เตรียมเรื่อง
อะไรจริงปะตอนแรกจะไม่มีคลิปทำไมแบบไม่พูดอะไรออกมาเหมือนกันเลย
อัดไว้งั้นแหละแบบ moment เพื่อนไงเอาไว้อันนี้คือคลิปไม่ไม่ลงนะเอาไว้แบบ
โอ้ตอนแหลจัด
ไม่เอาไว้ดูกันเองไง
อ๋อดูกันเองเดี๋ยวลงปุ๊บกด report เลย
ไม่มันมันเราเราจะไม่ลงคลิปอย่างนี้มันเก็บไว้ดูกันเองในกลุ่มเพื่อนอ่ะบางทีคลิปเราตัดเราก็หวังแต่กำไรให้คนดูใช่ป่ะหวังรายได้หวังแบบแฮชแท็กสร้างรายได้อ่ะ
อ๋อ
ที่มันต้องมี
creator มือใหม่ด้วยไหม
เออมันต้องมีการแบบลงอะไรไว้แบบดูเป็นความทรงจำบ้าง
ถ้าถ้ามีคน ลงแล้วอันนี้แชร์มาให้ผมด้วยนะครับทุกคนถ้าคลิปนี้ลง
แล้วตอนนี้นะครับคือจริงๆ
อ้าวมีเปิดคลิปด้วย
ผมไม่ได้เตรียมตัวที่จะอะไรนะแล้วเรากำลังจะพาใจร้าวไป กินข้าวกับนิวนะครับแต่แต่แต่ร้านเนี้ยอันไหนพูดจริงๆว่าไปกินข้าวเฉยๆอะบ่อยบ่อยเลย
ไม่ไปได้ไหมไม่อยากรู้อะ
คือมันแปลกตรงที่ทุกคนแม่งพูดเหมือนกันหมด
อืม ไม่มันอร่อยจริงๆเว้ยอร่อยจริงๆที่สำคัญคือมันไม่แพงด้วย
ข้าวไม่แพงเลย
มันจะไปโดนชาร์จเรื่องอื่นเพราะเราแบบใจแตก
อ๋อ
หมายถึงว่าเครื่องดื่มเครื่องดื่มเออเครื่องดื่มก็ไม่แพงด้วย
อืมเครื่องดื่มก็ไม่ได้แพงมาก
ไกลแล้วเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ย นิวบ้านพี่สายสาม
ไหนบอกว่าแถวบ้าน
ร้านนี้สายสองมันต่างกันหนึ่งสาย
เนี่ยครับถ้าขับไปนิวบอยผมกลับรถไปแล้ว
อ๋อถ้ากูปล่อยมันมาเองใช่ไหมแต่ว่าต้องระวังเรื่องไปแล้วแบบแฉะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราไปเฟรชอะ
นั่งนั่งอยู่แล้วแบบแฉะ
เป็นอะไรน้ำตาไหลอ่ะ
คือเห็นเด็กเสิร์ฟแล้วแชร์แล้วเหรอ
หยดแอร์หยดลงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
มึงนิวบอกว่าให้กลับแล้วเดี๋ยวมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
คุณกำลังเล่นกับไฟนะครับคุณรู้ตัวไหม
เออมึงไม่รู้ตัวแล้วนะเนี่ย
แล้วคนที่โดนสาดคือผมนะไฟเนี่ยผมโดนคนเดียวนะครับ
เขาก็ไม่ทำ
แต่ว่ามันต้องมีขอบเขตทุกอย่าง
ใช่
มันไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่าแบบจะทำอะไรก็ได้เหมือนเขาก็เป็นงานของเขาเนี่ยอ่าเขามีบอกด้วยว่า
เขาพูดคุยกี่ดาวอะไรของมันเนี่ย
คนนี้คุยกี่ดาวเต็มห้าคุยเก่งสามดาวใกล้ชิดสองดาว
เออประมาณ
แต่ถ้ามึงอยากได้แบบว่าใกล้ชิดมากๆก็มึงก็ต้องเอาใกล้ชิดห้าดาวสิบดาวใช่ใช่
แล้วการแต่งกายการแต่งกาย
ดาวเนี่ย การแต่งกายก็โอ้บางทีลืมใส่เกงในมาเลยนะ
จริงเหรอ
กลับบ้านดิไม่จริงจะบ้า
ไม่มันจะมีแบบ
มันจะมีแบบแรงกับ
แบบแรงแบบไม่ใส่กางเกงในมา
ไม่ใช่มึงก็เวอร์ไปไม่ใส่เกงในบ้าเลยมึงเขาแค่เป็นเป็นชุดบิกินี่
ฮะ ไม่มันจะเห็นจุกบ้างบางที
ไม่เห็นหรอมึงเอาอีกแล้วมึงเดี๋ยวนิวก็ช็อกหรอกมึง
หาหาเรื่องไอ้เหี้ย
ไม่
มันไปอีบ้า
เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ลงทุกคนลองสังเกตนะว่าผมกับพี่วีเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้คือแบบอย่างงี้ไม่ตอนเนี้ยมึงต้องห้ามออกจากรถ
ไม่มีเจอ เนี่ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมึงใจร้าวมันเริ่มกลัวแล้วเนี่ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกเขาไป
เฮ้ยดูดู เฮ้ยมึงอย่าไปมองดิ
มองเหี้ยอะไรนั่งสัตว์อยู่เนี่ย
เออ ไม่เขาเขายืนอยู่เขายืนรออยู่นั่นน่ะเขาจะยืนรอทำไมวะ
ร้อยเขาเดินไปก่อน
ดูดูเฮ้ยคนนี้คนนี้เดินผ่านไปแล้ว หลับตาไว้หลับตาไว้หลับตา หลับตา
เฮ้ยนี่ไงเป็ดมาเปิดประตูให้แล้ว
อ่ะ
ตามโม
ตรงนี้ก็จะเป็นลานกินข้าวแล้วก็มีสาวขึ้นไปโชว์ร้องเพลงนู่นนั่นนี่นะฮะแต่ว่าแฟนใจร้าวเนี่ยไม่ยอมให้เรานั่งตรงนี้ครับก็เลยต้องไปเปิดห้องคาราโอเกะที่มันส่วนตัวเพิ่มขึ้นแม่อดดูแบบสาวละลานตากันเลยตอนนี้ระหว่างที่เดินนี่ใจร้าวก็คอแข็งไม่กล้ามองเด็กเลยนะฮะเด็กคือแบบนั่งอยู่เต็มโซฟาเลยเด็กที่ว่างงานเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นห้องกินข้าว
นั่ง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  ไม่มีอะไรเลยกินข้าวจริง
เห็นไหมร้านมันไม่เห็นมีอะไรเลยเมื่อกี้เดินผ่านมากูหลับตาเลยนะ
อ๋อจริง
ใช่ไหม
นิวช่วยจูงมาเลยเมื่อกี้นิวแบบกลัวไหมหลง
ใช่ไหม
คอเส้นเอ็นขึ้นตรงนี้
<laughs>
เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับผม
เอาน้ำเปล่า เอาน้ำอะไร
เอาน้ำโค้ก
เอาเลยครับตอนนี้ข้าวมานิดนึงแล้ววิตอนนี้กำลังแบบทำอะไรเหรอครับ
เล่น เจ็ด เค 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 เราใจ
อันนี้ข่มข่มใจไปปะ
เออเออเออ ไม่ใช่
อ๋ออะไรนะดูหน้าลูกเหรอ
ใครเข้ามา
นี่ โว้ จริงๆมันเป็นห้องคาราโอเกะนะเราแบบร้องเกะได้แต่ว่าขี้เกียจร้องแล้วหนวกหู ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าร้านนี้เนี่ยกับข้าวเขาอร่อยจริงๆและส่วนมากร้านข้าวพวกนี้จะมาตายที่ต้มยำนะแต่บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างยันต้มยำเอาจริงผมยังไม่เจอเมนูไหนที่แบบทำไม่อร่อยเลย
ขาดอะบอกเลยคอขาด
น้องครับเรียกเรียกเด็กให้หน่อยนะ เรียกเข้ามาหมดเลยมีเท่าไหร่เข้ามาให้หมดเลย
จริงเหรอ ดาวอันนี้ก็มีดาว
มีสามร้าน
หลับตา
เราจะไปตอนไหนกินเสร็จไปแล้วปะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนเลยผมไม่รอมาแล้ว
ฮะ
ผมไปเลยผมไปก่อน
อ๋อไปแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าเลย
จริงมึงนั่งอยู่ไหนนะกูไม่ให้ออกกูเตะตัดขา
แล้วไม่มีรถด้วยดิไปไงอ่ะ
เออ
ไม่ผมมีเนี่ย
ปีนข้ามหัวไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไอเป็ดกั้นอยู่ไอเป็ดพวกกูแล้วกูซื้อไปแล้ว
ขออนุญาตครับ มาบอแดงแซงมาได้ โอเคสาวๆจ๋า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
โบแดงเจเจค่ะกมสามดาวใกล้ชิดสามดาวแล้วปากสามดาวพูดคุยสามดาว
นี่กินเสร็จก็เรียกสาวๆเข้ามาฮะเขาก็ต้องแนะนำตัวแล้วก็บอกดาวตัวเองนะฮะคือมีดาวเต็มห้านะใกล้ชิดกี่ดาวดื่มกี่ดาวพูดคุยกี่ดาวนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าดาวเนี่ยเขาไม่ได้มาแบบตั้งกันเองนะก็จะเป็นพี่ๆทีมงานแบบเด็กเสิร์ฟพี่ผู้จัดการดูว่าการทำงานของน้องเขาเนี่ยบริการแบบในขั้นระดับดาวไหนนะก็จริงๆร้านบอกว่าไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้นะแต่ว่าผมแบบเกรงใจน้องก็เลยขออนุญาตเซ็นนิดนึงแล้วทุกคนก็จินตนาการเอาละกันว่าแบบประมาณที่มันจะแบบน่ารักแค่ไหน ก็คือเยอะมากไปช่วงแบบไม่ได้ดึกเวอร์นะฮะก็แบบไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ขนมาทั้งโคตรเลย
โอเคสาวๆจ๋า
ลมหายใจเข้า
แนะนำตัวเลยครับ
มีถูกใจป่ะครับ
ครับก็ผมผมค่อนข้างมืออาชีพในเรื่องพวกนี้ผมแบบว่ากวาดสายตาประมาณสามคนนะครับที่อยู่ในรายชื่อ
มีเล็งไหม สามคน ร้านนี้เล็งใครไว้ครับ
อ่าน่าจะเล็งตัวคามูระนะครับผมแล้วก็แทโอ
ครับละ แทโออ๋อเมื่อกี้ดาวน้องๆเขาเต็มสุดแค่ห้า
นะฮะ อ่า อ่ารู้สึกรีวิวอ่า พี วี พี ห้าดาว ลงดันห้าดาว เก็บเวลห้าดาวครับ
อืมแต่ว่าน้องเขาก็ดันได้อยู่นะลงดันอะลงดัน
โอ้ตึงเลยแทโอ
ลงดันได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวกูเรียกมาคนหนึ่งนะ
เฮ้ยอะไรไม่อยู่นี่ผมมีผมเอามาจากบ้าน
และสุดท้ายเราก็เลือกจนได้
โอเคเข้ามาเลยเลยครับผม
นี่ น่ารักแล้วเราเลือกมาเป็นน้องใหม่ยังไม่มีดาวนะเดี๋ยววันนี้พี่จะเพิ่มดาวให้
สวัสดีค่ะ เอเธอร์ค่ะ น้องใหม่ยังไม่มีดาวค่ะ
น้องใหม่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องใหม่ก็คือเพิ่งทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพิ่งมาทำงานได้สองเดือน
เดี๋ยว คือเดี๋ยว
น้องนี่สุดยอดเลย
น้องกันนี่น้องกันนี่น้องน้องอายุเท่าไหร่ครับ
หนูอายุยี่สิบสามค่ะ
อายุยี่สิบสามใช่ไหมโอเคมานั่งนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ครับมา อ่าน้องน้องเอเธอร์โอเคแล้วไงต่อกูเขินแล้วเนี่ย
เฮ้ย ก็แบบชงให้เพื่อนชงให้เพื่อน
คือเดี๋ยวครับพี่ให้ดูแล
ดูแลเฮียอยู่มีผมเมีย
พี่ พี่
ดูแลเฮียอยู่กับเมีย
พี่ให้ดูแลเพื่อนพี่นะ
ไม่เดี๋ยวจะมีเพื่อนพี่ใหม่คนหนึ่งรอคนนั้น
อ่ะ รอคนนั้น
รอคนนั้นรอคนนั้น
คือเขาต้องเช็คก่อน
อ่าว่าเป็นคนจริงหรือเปล่า
เช็ค
เอ ไอ หรือเปล่า
ใช่ว่าเป็น เอ ไอ หรือเปล่ายุคนี้
โอ้
เอ ไอ มันแบบเดือด
เอ ไอ มันเหมือนจริง
เดือด
เข้าใจไหม
มาก
เอ ไอ หรือเปล่า
อะไรลองกรอกโค้ด
คืออันเนี้ยเหมือนเอามาเราเป็นแบบ
เอาเป็นตัวเอาเอาเป็นข้ออ้างอะรู้ป่ะ
เออ แต่จริงๆคืออยากเรียกเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโหนกโหนกแก้มขึ้น
ได้ข่าวว่าร้านนี้เขามีภารกิจด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือยังไงครับ
ให้หนูทำให้ไหม
ให้
ให้หนูทำให้ดูไหม
ให้ทำให้ดูไม่เขาจะมีใบภารกิจหรือเปล่า
ใช่
ต้องต้องทำกับพี่ไม้ป่ะ อ่านก่อนอ่านก่อนอ่านดัง
เอามือจับแก้มหรือแตะหน้าผากลูกค้าเบาๆ แล้วบอกว่าพี่ตัวร้อนจังให้หนูคลายร้อนให้นะ
ๆใครจะเป็นคนรับสิทธิ์นั้นโอน้อยออกเลยอ่ะ ถ้าโดนมึงจะรอดมึงจะรอด
อะไรไม่เล่นเดี๋ยวเวลาน้องเขา
น้อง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 รอดูอยู่
น้องน้องเหี้ยมีแต่คนแก่ ไอ้เหี้ยเด็กคงให้ดูเนี่ยพ่อคงให้ดู
สิบแปดบวกแล้วเอาเลยแปดเอาเลยเอาเออ จบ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  จบจบ
ไอ้เหี้ย
เอาผมก็มึงชนะเลยชนะ
อย่า
เขาชนะ
รางวัลใหญ่ไง รางวัลใหญ่ มาดิ ชนะได้รางวัลใหญ่ไง
อย่าเข้ามาใครพี่กัด
ภารกิจไม่เป็นไรไหนๆทำพี่ก็ได้ทำพี่ก็ได้
เฮ้ย
ลูกไงลูกค้าไง
ก็แบบว่า พี่นั่งเผลอๆนั่งคุยกัน
อืมพี่นั่งคุยกันพี่แบบจิบน้ำอยู่อ่ะ
เอาเอาแบบเอาเอาแบบว่าวันนี้เหนื่อยมากเอาวันนี้เหนื่อยมาก
มือสั่น
นี่เหรอต้องอะไรนะ พี่ไม่สบาย
เนียนไอ้เหี้ย
ทำอะไรทำได้
เนียน
ทำอะไร
นิวนิวไม่สบายตัวร้อนไหมไม่สบายตัวร้อนทำไง
ทำยังไง
โอ้ยปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย
ทำไง เห็นไหมถือว่าน้องเขาแบบบริการดีนะขนาดเมียเราเห็นไหมไม่สบายเขาเลือกที่จะไม่ทำแต่ว่าถ้าเป็นน้องเขาปุ๊บเขาจะแบบตบ
เดี๋ยวนวดผ่อนคลายให้ได้ค่ะ พี่รู้สึก แล้วดีดีขึ้นไหมคะ
เสียงมันแปลก
ชอบไหมนั่งข้างกับน้องเขาหน่อยแล้ว
น้องข้างเมียดีสุด
เฮ้ยเอาแบบเอาแบบที่ใจเราต้องการดิ
ไอ้นี่ไงใจต้องการ
จริงเหรอ
คืออะไรนัดมานัดมาบ้านที่มีอยู่ดีๆก็ลากมานี่เฉย
แต่วันนี้กับข้าวเป็นไงครับ
อร่อยกับข้าวอร่อยจริง confirm
เต็ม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 สิบให้เท่าไหร่ครับ
เต็มสิบให้ล้มหนึ่ง
เต็มสิบให้เท่าไหร่
แปลกๆนะ
ให้เก้า
ให้เก้าเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
โคตรที่นี่อร่อย
ใช่ไหม
confirm
เฮ้ยชั่วโมง
หน้าตาแบบ
หน้าตากูยังไม่อยากกลับอ่ะ
หน้าตาแบบเอาแน่
กูยังไม่อยากกลับอ่ะไม่เป็นไรกูคุ้มแล้ว เนี่ยน้องเขาสามารถที่จะแบบ โอบอย่างนี้ได้นะ
ไม่หวัดดีมึงแล้วนะต่อไปอ่ะ
เราต้องให้แต่เราต้องให้เกียรติเขา
แก้วนี้มีคนกิน
เข้าใจไหม
แก้วนี้มีคนกินปะ
เราโอบอย่างเงี้ยได้นิวลองโอบดิ
ไม่จะว่า
ให้ให้ไหมลองโอบดิคือเราไม่ได้คิดอะไรไงโอบได้เราไม่ได้คิดอะไร
อย่ามาใกล้
ฮะ
ไอ้เป็ดไป สามที่กู
เนี่ยเป็ดลองทำให้ดูน้องไม่ได้คิดอะไรทำงานทำให้ดูหน่อย
ไม่ชอบเลยอะไรแบบนี้ ทำงานมึงเฉยๆไม่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยรู้สึกเครียดมากเลย
ไม่เสียสละว่ะเฮียสุดยอดเลยวะ
เฮ้ยไม่อย่ายึดเฮ้ยไม่ไม่เอามือมาดม
เอามือลงเหรอ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยมือมาดม
น้องเคยดูแบบพวกเกมอะไรอย่างงี้ป่ะเล่นเกมป่ะจับมือไว้เนี่ย
จับมือพี่พี่ก็เลย
เอฟ ซี ไง เอฟ ซี
พี่ก็ทำมือ
เอฟ ซี เอฟ ซี อย่ายิงดิ เอฟ ซี บอกบอกไป เอฟ ซี เขาเลย
รางวัลมาด้วย
เออเขาเพิ่งได้รางวัลยินดีด้วยนะครับพี่ที่ได้รางวัลมาแล้ว
ยินดีด้วย
อะไรนะ เอฟ ซี
ขอบคุณครับพี่ เอฟ ซี แล้ว
เออมองตาไป
แล้วถ้าใครอยากให้ทำคลิปไปแกล้งใครหรืออะไรยังไงอยากดูอะไรก็หรือให้พี่รีวิวร้านที่เพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้นะฮะกดไลค์กันด้วยแล้วบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ได้สปอนนะก็คืออยากแกล้งใจร้าวจริงๆแล้วก็แม่งอร่อยจริงๆกับข้าวไม่เชื่อมาลองดูนะ Chicken V ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Chicken V นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้ Code ChickenV เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนผมนานๆ